นี่ของเล่นใหม่ <laughs> ของเล่นใหม่ของเล่นใหม่ โอ้โหโอ้โห <laughs> หุยอยู่ได้ตั้งสองตัว เอาเข้ามาอีกตัวเข้ามาอีกตัว มอคค่าเข้ามา มอคค่าเข้ามา <laughs> ดูสิ สนุกกันใหญ่เลยโอ้โหอยู่ได้ทั้งสามตัวแน่ ว้าว เอามอคค่าลงไปมอคค่าลงไป มอคค่าลงไป